สวัสดีตอนเย็นๆด้วยครับผมนะครับบ่ายๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU Vlog ฮะวันนี้ผมมีโปรเจกต์ประกอบเครื่อง สามสิบ เครื่อง สามสิบ เครื่องน่าจะส่งไปที่ประเทศลาวนั่นเองนะครับ สามสิบ เครื่องมูลค่า หกแสนนะครับหกแสนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนี่เดี๋ยวพาไป กล้องก็ถ่ายไปครับลูกกูก็ร้องฮะโอเคโอ้ย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูการประกอบกันละเอ้ยเอ้ยประกอบเสร็จแล้วเราจะดูไปเรียบร้อยเอ้ยสามสิบเครื่องหกแสนหน้าตาจะเป็นยังไงอ่ะโอเคฮะไปดูกันครับกับ iHAVECPU นี่คือจอก่อนเลยหกสิบจอ เอ็ม เอส ไอ Pro เอ็ม พี สอง สี่ หนึ่ง ครับนี่คือครบทั้งหมดเลยไหมนี่คือจอก่อนนะเครื่องรวมจอนี่หกแสนนะครับนี่คือเครื่องทั้งหมดตรงนี้โอ้โหนี่ทั้งหมดนี่นับรวมกันนี่หกสิบอันหรือเปล่าครับอ๋อสามสิบโทษทีครับผมการ์ดจอ สามสิบ power supply สามสิบ ซี พี ยู ก็สาม main board ก็ สามสิบ นี่คือเครื่องที่วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วประกอบจริงๆด้วยจัดสายเป็นไงครับ โอ้จัดสายโอเคเรียบร้อยดีครับนี่ครับสเปคเป็น ไอ สาม เจ็ดสิบ ครับ ไอ สามสิบ หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ ครับสี่ core แปด thread Turbo สี่จุดสาม Mainboard เอช สี่หนึ่งศูนย์ RAM สิบหก กิกจาก Corsair Vengeance แอล พี rtx ห้าห้าศูนย์ RAM สอง กิกจาก ASUS Phoenix ครับ Power Supply ASA ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ Plus ครับ Storage เป็น สองร้อยสี่สิบ กิกครับดังนั้นเครื่องนี้จะตกที่เครื่องละ หนึ่งหมื่นสามพัน เองนะแล้วผมย้ำอีกรอบนึงว่าทุกชิ้นส่วนนั้นมันเป็นของใหม่ทั้งหมดประกันสามปีครับท่านผู้ชมครับ แล้วจะแพ็คยังไงล่ะฮะวันนี้ iHAVECPU จะพามาแพ็คให้ดูครับว่าเออเราจะแพ็คทั้งหมดสามสิบกล่องเนาะเพราะว่ามันเป็นสามสิบเครื่องไงหกสิบจอแล้วเราจะแพ็คหนึ่งเครื่องสองจอตัวนี้อ่ะไปดูกันนะแพ็คยังไงครับกับ iHAVECPU ครับนี่คือเครื่องที่ประกอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็จะมีป้ายโลโก้อะไรอย่างนี้แล้วต่อมาครับยังไม่จบนะเราต้องใส่ถุงลมเข้าไปก่อนใช่ไหมครับเพื่ออะไรครับเพื่อความแน่นนะครับแน่นปั๊บเห็นไหมเราก็ใส่มันแน่นๆอย่างนี้ แล้วก็ถึงค่อยปิดฝาครับ จบแล้วไงต่อครับ ก็เราก็จะใส่กระจกเข้าไปใช่ไหมแล้วก็นี่ก็ล็อกน็อตอะไรอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยเครื่องทุกเครื่องเนี่ยก็คือแพ็คอย่างดีนี่ทำอย่างนี้ทุกเครื่องมาถามจริงทุกเครื่องเลยเหรอเอาดีๆจะเอาตึงเลยไง
ตึงไหมครับ
โอเคตึงเลยนะตึงไปโอ้โหแต่ใส่อย่างนี้ด้วยทุกเครื่องเหรอ
ครับ
มันก็จะเป็นอย่างนี้นะบิ๊กนะเสร็จแล้วก็เราก็จะใส่กล่องเดิมกลับไปเก็บใส่เข้าไปอ่า แพ็คเดิมแพ็คเหมือนเดิมอย่างนี้ต้องแถมนี่แถมเสื้อด้วยต่อไปไฟโอเคครับโอเคปิดเนี่ยเราก็จะเอาตรงนี้นะใส่ลงไปในกล่องนี้นะโอเคใส่ได้เลยครับใส่ได้เลย ก็คือเอาคอมเนี่ยมาใส่กล่องใหญ่อีกรอบหนึ่งนี่คือกล่อง iHAVE อย่างนี้ใส่แล้วปุ๊บใส่จอสองจอ แล้วไงต่อฮะแล้วไงต่อฮะยังไงครับยังไงต่อไปครับใส่จอที่สองเข้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วแบบพอดีเป๊ะเหมือนนัดกันมาหรือเปล่าฮะต่อไปคืออะไรกล่องเปล่าเขาจะใส่มาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ากล่องเปล่าจะใส่มาของแถมใช่ไหมก็คือเมื่อกี้เสื้อ Wi-Fi แล้วยังมีของแถมก็อีกก็คือจะมีอะไรอีกครับเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็อะไรนะหูฟังแถมเข้าไปตรงนี้โอ้โหเสร็จแล้วไงต่อครับบิ๊กครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่คือกล่องทุกอย่างนี่ใส่ไปหมดแล้วจบยังครับยังไม่จบนะโอ้ my god นี่ถุงลมมาแล้วฮะถุงลมก็จะแพ็คมาอย่างนี้ครับ เอาละฮะ ก็ฝากไปด้วยครับสามสิบเครื่องหกสิบจอจาก iHAVECPU เรียบร้อยนะครับก็สั่งมาได้ฮะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่วยคุณชื่นชอบคลิป Vlog แบบนี้ฮะแล้วก็ฝากดูต่อไปว่ามีอะไรต่อให้ทุกคนได้ดูครับบ๊ายบายสวัสดีครับ